3 ธันวาคม 2567 สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมารีวิว Pure Sine Wave DC to AC Power Inverter ยี่ห้อ D Energy รุ่น DE 6000W 6,000 วัตต์นะครับ อันนี้ 6,000 วัตต์นะ ในระบบ 48 โวลต์นะครับ 48 โวลต์นี่นะ ตอนนี้ทำงานอยู่นะครับ โอเค ระบบนี้เป็นระบบ soft start นะครับ แล้วก็ใช้งานจริงๆนะได้ กับมอเตอร์ ไม่ถึง 2 แรงม้านะ ใช้ได้เต็มที่เนี่ย ที่ลุงเคยใช้อยู่เนี่ย1แรงม้าหรือประมาณ 750 วัตต์ นะครับ ให้ได้อย่างเก่งก็คือประมาณ 1,100 วัตต์ หรือ 1.5 แรงม้าเท่านั้นนะครับ อย่าไปใช้ ตาม nameplate นะ ไอ้นี้ต้องเอา 3 หารนะครับ นั้นใครจะซื้อยี่ห้อนี้ก็ ต้องระวังให้ดีนะครับ ไม่ใช่เอา 2 หารอย่างที่เคยใช้ นะครับไอ้ตัว peak วัตต์เนี่ยมันอาจจะได้ 6,000 วัตต์ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะ แต่ว่า เอาไปขับ ปั๊มน้ำ หรือมอเตอร์ได้ไม่เกิน 1 แรงม้าหรือ 750 วัตต์ นะครับ หุงข้าวได้ไหมได้หม้อขนาดเล็กนะ ไมโครเวฟ ลุงยังไม่เคยใช้ <laughs> โอเค คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อนี้นะครับ สวัสดีครับ